So twerky, bitch.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราBanBor ครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัด เจดีย์นะครับเราก็มาแวะกินข้าวที่ร้านข้าวแดงแกงร้อนนะครับเลย
เดี๋ยวไปกินข้าว
แยกสีชนมาขาที่จะไปสุราษฎร์นะเรามาจากนครศรีเราจะไปสุราษฎร์นะครับพอเลยแยกสีชนมาจะเจอปั๊มปตท.ปั๊บ เนี่ยแหละร้านอยู่ติดเลยร้านถึงก่อนแล้วก็เป็นปั๊มปตท.นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างแต่เขาบอกร้านนี้เด็ด ราคาถูกไม่แพงอร่อยสะอาดด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
จะมีร้านกาแฟด้วยอยู่ข้างๆกันเลย ร้านกาแฟปั่นแต่ง คนเยอะนะในร้านคนเยอะ
ใช่ในร้านคนเยอะ
เราก็มาตามรีวิวเขาบอกว่าเด็ดเราก็ต้องมาลองดู
โอ้มีข้าวเยอะ
อุ้ย หลายอย่างนะ
มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยว
มีกับข้าวหลายอย่าง
น้ำดื่มบริการตัวเองฟรี
แกงแม่ต้องไปดู ข้าวราดแกง เพราะไอ้แมวมันจะรู้ไงแม่อยากกินอะไรอ่ะ มานั่งนั่ง
นี่ครับเราต้องใช้คูปองในการซื้ออาหาร นี่
ข้าวมันไก่
ไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง จุดแรกคูปองอยู่ตรงนี้นะ นี่ไข่ตุ๋น
ราคาไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพงไม่แพง
แล้วก็มีน้ำดื่มน้ำเปล่าบริการตัวเองนะครับ
มีน้ำพริกมีอะไร
กับข้าวเยอะ
แต่เรามาแบบคนเยอะอ่ะ
ใช่คนเยอะมาก
คือจุดแรกคูปอง มีขนมหวานด้วย น่าเป็นพวกน้ำแข็งใสอะ
ใช่น้ำแข็งใสอันนี้อะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยว
อะไรก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ เปิด เดี๋ยวนะ ร้อนๆเปิด
มีเป๊ปซี่มีโค้ก
มีโค้กเยอะแยะหมด
จำหน่ายด้วย อันนี้จำหน่ายนะมีไอติมจำหน่าย นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไร นะฮะ
ครับเราก็ได้ ไอ้นี่ละ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
ก๋วยเตี๋ยว วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยว นะครับแต่ถ้าใครกินข้าวนะครับเขาจะมี พอซื้อข้าวเสร็จเขาจะมีผักกับน้ำพริก นะครับน้ำพริกปลาทูหรือปลาร้าเนี่ยแหละ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปินะครับ แถม
กับผักด้วย
นะครับฟรี น้ำพริกกับผักฟรีน้ำเปล่าฟรีนะครับและดูดิครับนี่
50 บาท
50 บาท
อย่างเยอะ
อย่างเยอะต้มยำวันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวมีต้มยำมีน้ำตก
นี่ แล้วบะหมี่ที่นี่แม่งไม่เหมือนที่อื่น
ดูเส้นดิ
ดูเส้นไม่เหมือนที่อื่นนะ
เส้นแบบ แล้วก็
แล้ว
อร่อยด้วย
ดูช้อนเขาดิ
เนี่ย
มะนาวคือแบบให้ครึ่งลูกเลยให้มาบีบเองอะถ้าไม่เปรี้ยวพอ
โคตรอร่อย ต้มยำของแท้
เด็ดเด็ดเลยวะ
พนักงานบริการดีมากนะครับ สะอาดอาหารใช้ได้เลยนะ
ต้มยำคือต้มยำเลย
นั่น เมื่อกี้ ที่บ้านกินข้าวแล้วก็มีน้ำพริก น้ำพริกอร่อยนะครับผมไปชิมมาแล้ว น้ำพริกอร่อยเลย
เนี่ยดูเส้นเขาดิ เหลืองๆเหมือนแบบ ใครเขาเรียกว่าอะไรวะหมี่ซั่ว ประมาณนั้นน่ะนะ
มันไม่รู้อ่ะ แต่คือบะหมี่ อร่อย
เส้นเขาจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบกว่า
ใช้ได้เลย แนะนำเลยนะ ข้าวแดงแกงร้อนนะครับเลยแยกสิชลมานะขาที่จะไปสุราษฎร์ธานีนะ อยู่ซ้ายมือเลยแยกสิชลมาประมาณ
200 เมตร
200 เมตรอยู่ซ้ายมือเลยชะลอรถเลยจะเห็นป้ายปั๊มปตท.ก่อนถ้าถึงปั๊มปตท.แสดงว่าถึงร้านละ
ไม่จะถึงปั๊มท่าแดงแสดงว่าพี่เลย พี่ต้องย้อนรถกลับมาหน่อย
นิดเดียว
ถอยหลังกลับมาหน่อยนิดนึง
มันอยู่ติดกันเลยอยู่ติดกับปั๊มปตท.เลย นะครับคือร้านอยู่ถึงก่อนแล้วก็เป็นปั๊มปตท.แต่ให้สังเกตปั๊มปตท.ไว้พอร้านจะหลบเข้ามานิดนึงเพื่อจอดรถหน้าร้านได้อย่างภาพที่ได้เห็น
ใช่ใช่ใช่ จะเห็นรถจอดเยอะๆอ่ะหน้าร้านอ่ะ
นั่นแหละ แล้วก็อาหารก็โหใช้ได้เลยอ่ะ
มีให้เลือกเยอะแล้วก็น้ำเนิ้มมีหมด
ใช่นี่อันนี้น้ำตก อันนี้น้ำตกนะอันนี้ของผมกินต้มยำ แต่นี่ครับน้ำตก คือแบบ
แน่นๆอ่ะ
โคตรเยอะอ่ะดูดิ
50 บาทอ่ะ
50 บาท นะครับ แล้วก็ที่จอดรถสะดวก มีห้องน้ำบริการมีน้ำดื่มบริการฟรีผักกับน้ำพริกก็ฟรีร้านข้าวแดงแกงร้อนนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
ใช่ ใต้คลิปนี้เลย
นะใครมาไม่ถูกนะครับเปิด GPS เลย
หรือว่าถ้าใครเคยมาก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นไงมั่ง
ใช่ ใช่
แต่วันนี้หิวมาก ไปวัดมาหิวเลย
นี่เดี๋ยวเราจะตีไปชุมพรเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญ กดติดตามด้วยนะ จะได้ถึง 5,000 ซับ ครับ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณา เพราะค่าโฆษณา ก็คือ
ค่าน้ำมัน
ได้
ผมที่มาเนี่ย
เราจะได้มี ทุนนะครับในการทำคลิปต่อๆไป
ใช่ครับ แล้ววันนี้
ขอตัวกินข้าวก่อน
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
ใช่ เจอกันที่ชุมพรเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับ